KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่ง ยังมีเด็กสาวชื่อราพันเซล เธออาศัยในเมืองเล็กๆ เธอมีผมบลอนด์ยาวและรอยยิ้มที่สวยงาม เธออยู่ในเมืองเล็กๆ และทุกคนที่พบเธอต่างก็หลงรัก เธอเป็นช่างทำผม และร้านของเธอมีลูกค้าหนาแน่นเสมอ นั่นเป็นผลมาจากความใจดีและมีมารยาท โดยปกติทุกเช้า ราพันเซลจะออกจากบ้านไปที่ร้านทำผม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้อากาศดีว่าไหมคะ
อ๋อ อรุณสวัสดิ์ราพันเซล
พ่อหนูน่ารักจังเลย
เมื่อเธอมาถึงที่ร้าน มีลูกค้ามารอต่อคิว
อ้าวไปไหนมาเหรอราพันเซล
ฉันจะไปทำงานสายแล้วนะ เร็วเข้าเปิดร้านได้แล้ว
โอเค โอเค ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลทุกคนทันทีเลย
แต่ถึงอย่างนั้นยังมีร้านทำผมอีกร้านตรงข้ามกับร้านของราพันเซล เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงขี้อิจฉาชื่อว่าเอวิเลีย เธอต้องย้ายออกจากทุกเมืองที่ไปอยู่ เพราะเธอไม่ใช่ช่างทำผมที่เก่งกาจ และเธอก็ไม่ได้ดูแลลูกค้าอย่างดีด้วย
หอ
เธอจับตามองราพันเซลทุกฝีก้าวด้วยสายตาขี้อิจฉา เอวิเลียต้องการพบราพันเซลได้ขอเป็นเพื่อนกับเธอแบบนั้นเธอจะได้รู้จักราพันเซลดีขึ้นและค้นหาจุดอ่อนของราพันเซล เอวิเลียต้องการกำจัดราพันเซล เธอจะได้เป็นช่างทำผมคนเดียวในเมือง เธอรอจนลูกค้าของราพันเซลจากไป
อ๋อ <laughs> สวัสดีเพื่อนบ้าน
สวัสดีจ้ะ
คือฉันเพิ่งย้ายมา หวังว่าเธอจะไม่โกรธนะที่ฉันเปิดร้านทำผมตรงข้ามร้านของเธอ
ฉันดีใจที่เธอย้ายมา มีลูกค้ามากมายในเมืองนี้ มีมากพอให้เราทั้งคู่ อีกอย่างมีคู่แข่งก็ดีออก มันผลักดันให้เราทำงานดีขึ้น
เข้าใจแล้วฉันเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะ เธอแน่ใจได้เลย
<laughs> <laughs> เยี่ยมเลย
งั้นบอกฉันทีทำไมเธอมาเป็นช่างทำผมล่ะฮะ
ฉันไปมาหลายที่มีเพื่อนเต็มไปหมด แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับฉัน ฉันอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือคนอื่น ฉันมีความสุขที่ทำให้คนสวยขึ้นนะจ๊ะ
อ๋อ งั้นเธอก็เป็นช่างทำผมที่เป็นมิตรละสิ
ใช่ถูกแล้ว แล้วเธอล่ะทำไมมาเป็นช่างทำผม
ฉันทำเพื่อเงินเท่านั้นล่ะ ฉันไม่สนใจเรื่องอื่นหรอกนะ
น่าแปลกจังเลยอ่ะ แต่ยังไงก็หวังว่าจะพบสิ่งที่ตามหาอยู่ โชคดีกับร้านทำผมใหม่นะเพื่อนบ้าน
อืม
หลายวันผ่านไป ขณะที่ราพันเซลใช้ชีวิตของเธอไป เอวิเลียกลับล้มเหลวในงานของเธออย่างน่าเศร้า และลูกค้าออกจากร้านอย่างไม่มีความสุข
ไปสิ นี่ รำคาญจริงนี่แน่
ในที่สุดเอวิเลียก็รู้ว่าเธอไม่เก่งกับงานนี้ เธอจึงเริ่มวางแผนชั่วร้าย
ฉันว่าฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าฉันจะทำอะไรกับเธอแล้วล่ะราพันเซล
ในตอนเย็นหลังจากราพันเซลปิดร้านของเธอแล้ว เอวิเลียแอบเข้าไปในร้านทำผมของเธอ เอวิเลียอยากสั่งสอนบทเรียนที่ราพันเซลไม่มีวันลืม
นี่แน่
เธอเทแชมพูในขวดทิ้งและเติมมันด้วยกาว
สำเร็จ
เอวิเลียรู้ว่าลูกค้าจะไม่กลับมาที่ร้านของราพันเซลอีกเมื่อเห็นผมตัวเองเหนียวหนึบ
ไม่มีใครแข่งกับเอวิเลียได้ยายเด็กผมบลอนด์เอ๋ย พรุ่งนี้จะเป็นจุดจบความฝันของเธอ
เช้าวันต่อมา ราพันเซลเปิดร้านอย่างมีความสุขเหมือนปกติ เธอมากับสุนัขของเธอเฮเซลนัท ราพันเซลเริ่มทำความสะอาดร้านในทันที ขณะที่ราพันเซลกวาดพื้นและปัดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์ เฮเซลนัทกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้น ขณะที่ราพันเซลล้างอ่างสระผม เฮเซลนัทกระโดดชนขวดแชมพูใกล้กับอ่าง เฮเซลนัทที่น่าสงสารติดอยู่กับที่เพราะกาวที่หก ราพันเซลช่วยเฮเซลนัทจากการติดหนึบในทันที เธอสงสัยว่าใครที่ทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเฮเซลนัทที่น่าสงสาร เธอคงเทกาวใส่ผมของลูกค้าไปแล้ว ในระหว่างนั้น เอวิเลียเฝ้ารออย่างจดจ่อที่จะฟังเรื่องผิดพลาดของราพันเซล ด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายบนใบหน้า เธอรอและรอ
มาดูกันว่าเธอจะทำยังไงเมื่อผมลูกค้าของเธอเหนียวเหนอะน่ะ <laughs>
1 ชั่วโมงต่อมา เอวิเลียเห็นลูกค้าของราพันเซลเดินออกจากร้านด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า
ฮะ
และรอยยิ้มที่ชั่วร้ายบนปากของเอวิเลียก็เริ่มจางหายไป
เป็นไปได้ยังไงอะยายผมบลอนด์นั่นหนีจากกับดักของฉันได้ยังไงกันเนี่ย
ราพันเซลเป็นเด็กที่ฉลาดมาก และจำได้ว่าเอวิเลียเคยพูดเรื่องการเป็นคู่แข่ง เธอเลยแกล้งทำขวดที่เอวิเลียเติมกาวไว้ตก และกลับเข้าไปในร้าน เอวิเลียอยากรู้ว่าผิดพลาดที่ตรงไหน เธอเลยสระผมของตัวเองด้วยกาว เพราะคิดว่าเป็นแชมพู
เอ๊ะ
มือของเธอติดกับผม เธอโกรธมากเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกหลอก
เธอจะต้องชดใช้เรื่องนี้ราพันเซลฉันจะแก้แค้น
เย็นวันต่อมา ราพันเซลล็อกร้านกลับบ้านด้วยความพอใจ เพราะรู้ว่าทำได้ดีแล้ว ระหว่างทางกลับบ้านมีเงาตะคุ่มอยู่หลังต้นไม้ ไม่ใช่ใครนอกจากเอวิเลีย
ฉันจะให้เธอชดใช้ในเรื่องนี้
เอวิเลียกลับไปเอาถังน้ำมันและเทน้ำมันรอบร้านของราพันเซล เธอจุดไม้ขีดและวางเพลิงเผาร้าน
นี่นะ
ด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายบนหน้าเธอ เอวิเลียยืนอยู่หน้าร้านของเธอเอง และยืนมองร้านทำผมของราพันเซลไฟไหม้ แต่เอวิเลียไม่รู้ว่าตอนที่เธอเผาร้านของราพันเซล ผมของเธอบังเอิญติดไฟด้วย
ฮะ อ้าวเฮ้ยอ้าว ไม่ ช่วยด้วย
ไฟไหม้ร้านเอวิเลียด้วย
ช่วยด้วย
ร้านทำผมสองร้านไฟไหม้ มันสายเกินกว่าจะทำอะไรได้อีกแล้ว
ไฟไหม้
เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อราพันเซลมาถึงร้านทำผม เธอพบเพียงเถ้าถ่าน เธอล้มลงคุกเข่าด้วยความเจ็บปวดและเริ่มร้องไห้
ทีนี้ฉันจะทำยังไงดี ฉันใช้เวลาและเงินกับที่นี่ไปมาก
ชาวเมืองมายืนล้อมรอบราพันเซล พวกเขาเสียใจกับเธอ
ฉันคิดว่าพวกเราต้องช่วยเธอนะ เราจะช่วยยังไงได้อะ
ฉันให้เธอเช่ารายปีได้นะ
ฉันจะทำงานไม้ทั้งหมดก็แล้วกัน
และฉันจะบริจาควัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เธอต้องการเอง
ฉันทาสีในร้านให้ได้นะ
เมื่อราพันเซลได้ยินทั้งหมด เธอก็มีความสุข และครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข
ไปกันเถอะนะ ไปทำงานกันดีกว่า
ชาวเมืองทุกคนต่างช่วยทำงาน และสร้างร้านทำผมใหม่ให้กับราพันเซล มันดีกว่าร้านเดิมด้วยซ้ำ
ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี
เธอตอบแทนได้โดยทำดีต่อไปเราไม่ต้องการอย่างอื่นหรอกนะ รู้ไหม
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเอวิเลียล่ะ เธออับอายและไม่กล้าอยู่ที่นั่น จึงเป็นอีกครั้งที่เธอย้ายเมืองออกไป กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อราพันเซล อาศัยอยู่ในเมืองชายทะเล เธอมีผมยาวสีบลอนด์และรอยยิ้มที่แสนสวย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ราพันเซล
ราพันเซลชอบถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับสถานที่ที่เธอเคยไป เพื่อนร่วมห้องและคุณครูก็ชอบดูวิดีโอของราพันเซลและส่งเสริมให้เธอทำเพิ่ม
ฉันว่าเธอควรหาเวลาถ่ายเพิ่มนะ ราพันเซล
ใช่ วิดีโอของเธอเจ๋งออก ควรมีคนเห็นมากกว่านี้นะ
<laughs> เธอก็พูดเกินไป ทำไมคนอื่นต้องดูวิดีโอของฉันด้วย
ครูขอเห็นต่างนะ บนอินเทอร์เน็ตมีวิดีโอไร้สาระตั้งเยอะแยะ ของเธอตรงกันข้ามเลย เนื้อหาในวิดีโองดงามและมีข้อมูลที่มีประโยชน์ เธออ่านมาเยอะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะ เธอถนัดเลยล่ะ
สุดท้ายราพันเซลก็ลองคิดอย่างจริงจัง ใครจะรู้ ถ้าวิดีโอของเธอมียอดชมสูงขึ้นมา วันหนึ่งเธออาจจะกลายเป็นยูทูบเบอร์คนดังก็ได้
ก็ได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อืม ไม่ต้องห่วง มาที่บ้านครูวันพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนนะ เราต้องคิดอะไรได้แน่
ราพันเซลเดินจากไปอย่างมีความสุข ในขณะที่เพื่อนของเธอมองมาอย่างชื่นชม ยกเว้นคนเดียว เอวิเลีย เอวิเลียอิจฉาราพันเซล และเห็นราพันเซลเป็นศัตรูแทบทุกอย่างที่เธอทำเลยทีเดียว เอวิเลียอยากเป็นคนที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียน แต่ยิ่งเธอพยายามเท่าไหร่ ราพันเซลก็แซงหน้าเธอทุกครั้งในเรื่องนี้ ซึ่งทำให้เอวิเลียแทบคลั่ง ราพันเซลฝันตลอดคืนว่าถ้าได้เป็นยูทูบเบอร์จะทำอะไรดี ในตอนเช้าเธอรีบออกไปโดยที่ไม่ได้กินอาหารเช้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะครู
อรุณสวัสดิ์ราพันเซลยินดีต้อนรับเชิญจ้ะ ครูนะหาข้อมูลมาแล้ว จะบอกให้นะ งานนี้ไม่ง่ายเลย
ฉันว่ามีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วค่ะ
ทาดา
แต่ครูคะ
นี่เป็นของขวัญจากครูจ้ะ
แต่ <laughs> ฉัน
ในขณะเดียวกัน เอวิเลียกำลังแอบฟังพวกเธออยู่ที่หน้าต่างที่เปิดอยู่ในห้องรับแขก
<laughs> ซึ้งเชียวนะ ไม่รู้ว่ามองเห็นอะไรในตัวยายนั่น ฉันทั้งเก่งทั้งมีพรสวรรค์มากกว่า แถมยังมีเงินมากพอที่จะซื้อกล้องของตัวเองด้วย
ทำไมเธอไม่ถ่ายวิดีโอเจ๋งๆ ที่ทำให้คนประทับใจ เธอน่ะทำได้อยู่แล้วราพันเซล
ฮะ ฉันจะทำให้พวกเธอเห็นว่าใครกันแน่ที่ทำได้
อ้อก่อนที่ครูจะลืม เธอต้องใช้ไมโครโฟน และโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อตัดต่อวิดีโอ ครูน่ะเตรียมเอาไว้ให้เธอหมดแล้วจ้ะ
ราพันเซลกอดครูของเธอและจากไปอย่างมีความสุข เธอต้องการแนะนำเมืองของเธอในวิดีโอแรก หลังจากวางแผนเสร็จ เธอก็ออกไปถ่ายสถานที่สวยๆทั่วเมือง และสัมภาษณ์บุคคลในเมือง แม้แต่นายกเทศมนตรีก็ให้ราพันเซลสัมภาษณ์ด้วย เธอสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาและอัปโหลดวิดีโอลงไป ราพันเซลตื่นเต้นมากจนตรวจดูโทรศัพท์ทุกๆ10 นาทีเพื่อดูยอดคนเข้าชมและความคิดเห็น คืนแรกช่างน่าผิดหวัง เช้าวันรุ่งขึ้น เธอตื่นมาด้วยสถานการณ์เดิม เธอผิดหวังเล็กน้อย และไปหาคุณครูของเธอในทันที
ฉันทำผิดตรงไหนเหรอคะ
เธอไม่ได้ทำผิดเลยเด็กน้อย
แล้วทำไมถึงไม่ได้ไลค์หรือว่าความเห็นเลย
อดทนไว้ เธอจะต้องทำวิดีโอต่อไป ผู้คนจะได้รู้จักเธอยังไงล่ะราพันเซล
ราพันเซลรับคำแนะนำของครูไว้และกลับไปทำงาน เธอออกไปถ่ายวิดีโอทุกวันและอัปโหลดมาลงในช่อง YouTube ของเธอ เธอทำมันได้สบายๆ เพราะเธอวางแผนมันเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เอวิเลียขี้อิจฉาก็ไม่ได้นิ่งดูดายในเวลานั้นเช่นกัน เธอสร้างช่อง YouTube ของตัวเองขึ้นและเริ่มถ่ายวิดีโอ เช้าวันหนึ่ง ราพันเซลตื่นขึ้นมา ระหว่างทาง เธอตรวจดูช่อง YouTube และต้องประหลาดใจที่ได้เห็น มีคนดูเป็นพันเลย คนหลายร้อยคนกดติดตามช่องของเธอ และเขียนความเห็นเชิงบวกมากมายอีกด้วย และในตอนนั้นเพื่อนของเธอก็วิ่งเข้ามาหา
<laughs> เดาสิว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเธอหลับอ่ะ
ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย
ผู้มีอิทธิพลทางโซเชียลมีเดียที่มีผู้ติดตามเป็นล้านดูวิดีโอของเธอ และแนะนำผู้ติดตามของเขาด้วยนะ
ครูของเราพูดถูกหมดเลย
เมื่อมาถึงที่โรงเรียน ทุกคนแสดงความยินดีกับราพันเซล ยกเว้นคนเดียว เอวิเลีย เอวิเลียหงุดหงิดมาก หันซ้ายหันขวาและอิจฉาที่สุด ระบายอารมณ์โกรธใส่ทุกคนที่พบหน้า ในขณะนั้น ราพันเซลและเพื่อนๆกำลังยุ่งกับการอ่านความคิดเห็น
เห็นไหม ฉันชอบเมืองของเธอ ฉันจะไปเที่ยวหน้าร้อนนี้
และมีชาวต่างชาติเขียนแบบเดียวกันเลยนะ พวกเขาจะเดินทางเป็นพันไมล์มาที่เมืองของเราเพื่อพักผ่อนนะ
ความคิดเห็นทำให้ราพันเซลมีความสุข เธอรู้สึกดีกับคำชมที่ได้รับ ราพันเซลกอดครูของเธออย่างมีความสุข
ท่านนายกอยากพบเธอนะ เขาอยากให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับเธอสำหรับการแนะนำให้เมืองเราเป็นที่ยอมรับ
ราพันเซลที่รักแนะนำเมืองเล็กๆของเรากับชาวโลก และช่วยให้มันกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว ผมขอขอบคุณในนามของเมืองนี้
เยี่ยมเลยเยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยพูดดีมากหล่อด้วย
ดีจัง
ฉันต้องหยุดเธอให้ได้ ถ้าฉันเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีสู้เธอไม่ได้ล่ะก็ <laughs> งั้นฉันจะขัดขวางเธอเอง
เอวิเลียวางแผนล่อหลอกบางอย่าง เธอต้องการให้มันมีผลเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจะคว้าโอกาสของราพันเซลเอามาไว้เอง เอวิเลียรอจนถึงเที่ยงคืน หลังจากที่ทุกคนนอนหลับไปแล้ว เธอก็แอบย่องไปที่บ้านของราพันเซล อย่างแรก เธอรีบมองไปรอบๆ เธอยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องนอนของราพันเซล หลังจากที่มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น เอวิเลียผลักหน้าต่างที่แง้มอยู่ให้เปิดออก ราพันเซลนอนหลับสนิท เอวิเลียย่องเข้าไปหยิบกล้องของราพันเซล ไมโครโฟน และคอมพิวเตอร์ เอวิเลียตั้งใจจะทำลายมันเพื่อขัดขวางไม่ให้ราพันเซลทำวิดีโอ แต่ในช่วงที่เอวิเลียจะหนีออกไป เอวิเลียเผลอสะดุดผมของราพันเซลแล้วล้มลงกับพื้น สุนัขของราพันเซล เฮเซลนัทตื่นขึ้นและกระโดดใส่เอวิเลียและเริ่มเลียหน้าของเอวิเลีย ตอนนั้นเองราพันเซลก็เปิดไฟและตกใจที่เห็นเอวิเลียที่นี่ เอวิเลียวิ่งหนีด้วยความอับอาย กล้องของเธอ ไมโครโฟน และคอมพิวเตอร์พังทั้งหมดตอนที่เอวิเลียล้มลงที่พื้น เธอเสียใจมาก วันต่อมา ราพันเซลถ่ายวิดีโอด้วยอุปกรณ์ที่เสียหายของเธอ เธอใช้มือถือเครื่องเก่าของเธอและอัปโหลดวิดีโอบนช่องของเธอ ผู้ติดตามที่เห็นว่าเธอเสียใจ จึงซื้ออุปกรณ์ใหม่ให้กับเธอ เอวิเลียอับอายมากและซ่อนตัวในบ้านไปอีกนานแสนนาน ราพันเซลยิ่งโด่งดังด้วยวิดีโอที่เธอถ่าย ทั้งในโซเชียลมีเดียและ YouTube
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ